ทางด้านของดร.เคอรี่แชนซึ่งเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของรัฐนิวเซาท์เวลส์ได้พูดถึงเหตุการณ์การติดเชื้อในลักษณะดังกล่าวว่านี่คือการเผชิญหน้าที่น่ากลัวจากรายงานดังกล่าวพบว่าการเข้ามาของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าทำให้การอยู่ในบริเวณเดียวกันเพียงระยะเวลาสั้นๆ 5-10 วินาทีก็อาจเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อแล้วทำให้หลายฝ่ายเกิดความกังวลต่อเชื้อกลายพันธุ์ชนิดสายพันธุ์เดลต้าเป็นอย่างมากเพราะเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับสายพันธุ์ดั้งเดิมมาก่อนหรือต่อให้เป็นสายพันธุ์อัลฟาทางนักระบาดวิทยาก็เชื่อว่าคงจะมีโอกาสน้อยที่จะเกิดการแพร่เชื้อขึ้นในสถานการณ์เช่นนี้ค่ะเพราะฉะนั้นการหาแนวทางเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของวัคซีนจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการลดความรุนแรงในการแพร่ระบาดของโควิด -19 แนวทางหนึ่งที่หลายประเทศกำลังเร่งศึกษานั่นคือการใช้วัคซีนต่างชนิดโดยผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดที่ออกมาเมื่อวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาพบว่าถ้าหากฉีดวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์ 4 สัปดาห์หลังฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาจะก่อการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันได้ดีมากกว่าการรับวัคซีนแอสตราเซเนกา 2 เข็มขณะเดียวกันการชะลอฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 และ 3 ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้มากขึ้น ผลการวิจัยภายใต้ชื่อโครงการ ComCOV ที่มีการจัดตารางการฉีดวัคซีน 2 สูตรดังกล่าวร่วมกันโดยทิ้งช่วงระยะเวลาต่างๆกันออกไปเพื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์ของการผสมวัคซีนพบว่าไม่ว่าจะเว้นช่วงห่างกันเพียงใดการใช้วัคซีนของ AstraZeneca ร่วมกับวัคซีนของไฟเซอร์ล้วนแล้วแต่ช่วยทำให้เกิดสารแอนติบอดีในปริมาณที่สูงมากค่ะข้อมูลการวิจัยนี้ถือเป็นการสนับสนุนการตัดสินใจของรัฐบาลบางประเทศในยุโรปที่เขาเริ่มนำเสนอวัคซีนตัวอื่นสำหรับเข็มที่ 2 ที่ไม่ใช่ของ AstraZeneca หลังจากที่มีรายงานเกี่ยวกับปัญหาลิ่มเลือดของผู้ที่รับวัคซีนตัวดังกล่าว แมทธิว สเนปศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดผู้อยู่เบื้องหลังการวิจัยในครั้งนี้ระบุว่าแม้การค้นพบจะช่วยทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการวางแผนแจกจ่ายวัคซีนแต่มันไม่มากพอที่จะใช้เป็นคำแนะนำให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกว้างขวางในแผนการฉีดวัคซีนสูตรต่างๆที่ผ่านกระบวนการวิจัยเชิงทดลองทางคลินิกมาแล้วการศึกษาวิจัยในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการ 830 คนและได้รับการฉีดวัคซีนห่างกัน 4 สัปดาห์โดยพบว่าการฉีดเข็มแรกด้วยวัคซีนของ AstraZeneca และเข็มที่ 2 เป็นของไฟเซอร์นั้นสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าการที่ใช้เข็มแรกเป็นของไฟเซอร์แล้วตามด้วยของ AstraZeneca ผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดพบด้วยว่าการชะลอการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 และเข็มที่ 3 ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันต้านโควิด -19 ผลศึกษาของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนี้น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับประเทศที่มีสต็อกวัคซีนแอสตราเซเนกาอย่างจำกัดว่าการทิ้งช่วงห่างระหว่างวัคซีนเข็มแรกกับเข็มที่ 2 นานถึง 45 สัปดาห์นั้นนำไปสู่การตอบสนองทางภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้นแทนที่จะลดน้อยลงค่ะนอกจากนี้การฉีดวัคซีนเสริมเข็มที่ 3 หลังจากเข็มที่ 2 นานกว่า 6 เดือนก็น่าทำให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเช่นกันรวมถึงกระตุ้นให้เกิดการเพิ่มขึ้นอย่างมากด้านการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันของผู้ที่ได้รับวัคซีน อย่างไรก็ตามการศึกษาเรื่องนี้ยังคงต้องดำเนินการต่อไปอีกเนื่องจากใช้อาสาสมัครเพียงแค่ 30 คนในการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาแบบทิ้งช่วงนานขึ้นในเข็มที่ 2 และกลุ่มตัวอย่างอีก 90 คนในการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 โดยทุกคนมีอายุไม่เกิน 55 ปีค่ะในส่วนของประเทศไทยเราก็มีการติดตามประสิทธิผลวัคซีนที่นำมาใช้กับคนไทยเช่นกันโดยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวถึงผลการศึกษาประสิทธิผลของวัคซีนโคโรนาแวคของบริษัทซีโนแวคในการป้องกันการติดเชื้อจากการใช้จริงในประเทศไทยช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงที่มีการระบาดของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อัลฟาพบว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนซีโนแวคครบ 2 เข็มอย่างน้อย 14 วันมีประสิทธิผลในการลดการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อัลฟาได้ 71-91% โดยแยกการศึกษาในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่จังหวัดภูเก็ตมีประสิทธิผลในการป้องกันการติดเชื้อร้อยละ 90.7 ศึกษาที่จังหวัดสมุทรสาครมีประสิทธิผลร้อยละ 90.5 ค่ะส่วนการศึกษาในกลุ่มบุคลากรสาธารณสุขจากเหตุการณ์การติดเชื้อที่จังหวัดเชียงรายพบวัคซีนมีประสิทธิผลร้อยละ 82.8 และจากฐานข้อมูลกรมควบคุมโรคศึกษาในบุคลากรสาธารณสุขพบมีประสิทธิผลร้อยละ 70.9 โดยคนที่ได้รับวัคซีนไม่มีใครเสียชีวิตจากโควิดสำหรับประสิทธิผลต่อสายพันธุ์เดลต้าที่พบการระบาดเพิ่มมากขึ้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนั่นเองค่ะ นอกจากนี้จากการติดตามข้อมูลประสิทธิผลของวัคซีนโคโรนาแวคหลังจากที่มีการใช้จริงโดยสถาบันวัคซีนแห่งชาติพบว่าที่ประเทศอินโดนีเซียรายงานว่าหลังจากที่ฉีดวัคซีนครบ 2 โดสป้องกันการป่วยที่มีอาการร้อยละ 94 ป้องกันการเสียชีวิตได้ร้อยละ 98 การศึกษาที่ประเทศชิลีพบป้องกันการป่วยที่รุนแรงร้อยละ -19 และที่เมืองโซโรนาประเทศบราซิลหลังฉีดครบ 2 โดส ป้องกันการป่วยที่มีอาการได้80%และป้องกันการเสียชีวิตได้95%ผลการศึกษาประสิทธิผลของวัคซีนในการใช้จริงในประเทศไทยและประเทศอื่นๆ พบผลที่สอดคล้องกันค่ะว่าวัคซีนโคโรนาแวคมีประสิทธิผลสูงเพียงพอในการป้องกันโควิด -19 โดยสามารถลดการติดเชื้อโควิด -19 ได้ระหว่าง71%ถึง91%และลดการป่วยหนักและเสียชีวิตได้มากกว่า95%ในผู้ที่ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วอย่างน้อย 14 วัน สำหรับอาการไม่พึงประสงค์หรือผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนก็ยังคงเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะวารสารด้านโรคหัวใจของสมาคมการแพทย์อเมริกันมีการรายงานเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะว่าทหารสหรัฐเพศชาย 23 รายก่อนหน้านี้มีสุขภาพแข็งแรงตอนนี้มีรายงานว่าเขามีอาการเจ็บหน้าอกภายใน 4 วันหลังจากได้รับการฉีดวัคซีนทั้งไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคและโมเดอร์นาโดยมี 19 รายได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 โดสแล้วในขณะที่จำนวนที่เหลือได้รับวัคซีนเพียงแค่โดสเดียวเท่านั้นอัตราการเกิดผลข้างเคียงนี้นับว่าสูงกว่าที่เคยมีการคาดการไว้ก่อนหน้านี้โดยผลวิจัยระบุว่าตัวเลขคาดการณ์ของอัตราการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบในประชากรทั่วไปอยู่ที่ระดับ 8 รายหรือน้อยกว่าต่อทหารเพศชายจำนวน 436,000 รายที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบทั้ง 2 โดส ถึงแม้รายงานของสมาคมการแพทย์อเมริกันจะยืนยันว่าอาการป่วยดังกล่าวสามารถรักษาให้หายได้ภายในระยะเวลาไม่นานข้อมูลที่ออกมายิ่งทำให้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่มความสนใจกับการศึกษาอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้วัคซีนป้องกันโควิด -19 อย่างละเอียดมากขึ้น ปัจจุบันสหรัฐใช้วัคซีนหลัก 3 ยี่ห้อจากเทคโนโลยี 2 แบบได้แก่ไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคและโมเดอร์นาทั้ง 2 ยี่ห้อใช้เทคโนโลยี mRNA และวัคซีนแบบฉีดเข็มเดียวของ Johnson & Johnson ซึ่งใช้เทคโนโลยี Viral Vector ทางด้านคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐหรือ FDA และศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคหรือ CDC ยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการต่อรายงานชิ้นนี้ค่ะแต่ทาง FDA ได้เพิ่มคำเตือนเกี่ยวกับการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันโดยเฉพาะในกลุ่มชายที่มีอายุน้อยซึ่งเป็นอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นได้ยากมากบนเอกสารกำกับการใช้งานวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคและโมเดอร์นาตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วแต่ยังคงยืนยันให้ใช้วัคซีนทั้ง2ชนิดต่อไปเพราะประโยชน์ในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ของวัคซีนนั้นยังคงมีมากกว่าความเสี่ยงอย่างแน่นอน